แม่งยิงไม่ตาย คนอะไรวะอืดอืด
ลูกอาโนพี่มาเล่น
หรือว่าผมแหลกก็ไม่รู้
ไปครับ
แอคทีฟคาแม่เออ
โอ้ธงไม่ไกลนี่เลยพี่
โอ้ย
ฝั่งเราแม่งโปร่งเลยอะ
ออบิท ผม
ไปครับ เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว ตัวแม่งวาร์ปได้ด้วยเมื่อกี้
วาร์ปได้ด้วยเหรอ อืมตกใจเสียงเดิน
เฮ้ย ขยันดรอปเว้ย
โดนยิงก็ยืนนิ่งเลยนะ
ผมใช้การ์ด stim เลย
เฮ้ยตัวมัน ไหวป่ะจอร์ด เยี่ยม
สเปกเตอร์อยู่ไหน
โอ้โห โอ้โห เข้า headshot เลยเนี่ย นี่ใช้ stim มาเนี่ย
เฮ้ย
นายเก่งไปเป้าเนี่ย
อยู่ในหุ่นปะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ได้อยู่ในหุ่น
ไม่รู้
<laughs>
โอ้เยี่ยมครับ
เอาหุ่นเข้าไปบวกครับครับ
ไอ้ปืนหานี่แม่งยิงไม่ตายว่ะ โคตรกากเลย
เย้
มันวิ่งไปเอาธงเราแล้วครับ
เราอะ
เรียบร้อย
มันเข้าไปได้ป่ะหุ่น
ไม่ได้ครับผม
เชดเดี๋ยวผมเอาหุ่นไปดักไว้เว้ย
เออเยี่ยมจอร์จที่รู้สึกมันทางขวามันจะมีมาเหมือนกันนะ
อย่างน้อยๆมันก็ต้องออมแล้ววะ
อยู่ในบ้านพี่เรียบร้อยครับ
โหดร้ายอ่ะ
สเปกเตอร์
อีกธงเดียวครับจบเกมเอ้ยไม่ใช่จบครึ่งแรกเพื่อเราได้มาแล้วครับอ้าว
โอ้ยไททัน
ผมมองหาสเปกเตอร์เตอร์อยู่ไหนวะ <laughs> จะยิงสเปกเตอร์เอ้า
เอ้าเวละกู
ท่านเอาท่านยิง
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยมด
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะครับผมมันก็สะดวกโยธินดีนะ
โอ้ยเกือบไปผม
โอ้
อืมขอโทษที <laughs> มันไม่สะดวกเลยนะ
แม่ง
<laughs> มันมาซุ่มรออยู่
มันมารอผมที่ฐานเมื่อกี้เกือบตายว่ะ
ดีโดดเข้าไปก่อนนะครับ
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงเราจะได้ฆ่าสเปกเตอร์ตู้ไม่ตายครับ
เฮ้ยโอ้โหพี่มันเข้ามาครับเสียงเสียง
โอ้โดนถีบครับ
เสียงปืนพี่
หน้าแหกเลยครับ
เสียงปืนพี่โคตรน่ารักอะแปรดแปรด
จุรุบจุรุบจุรุบ
เอือ
โอ้โหมันเอา เอส เอ็ม จี ยิงผม
เก่งครับเก่งกับบอทครับ
<laughs> มาแล้วพี่
ตายครับ headshot นะครับ
เยี่ยมครับ
โหดร้ายอ่ะ
เล็งครับ
โอ้โห ฐานเยอะมาก ซาเชลเข้าไปเลยครับ
จริงดีครับ
เมื่อกี้เจอสามอ่ะ
นำร่องมาเลยใช่ไหมฮะ
แฮกป้อมอยู่ครับ
ซาสกินายมีไมค์ทำไมนายไม่มาเล่นกับเราวะ
บึ้มไปซาตัวเองด้วยครับ หล่อครับ แถมมันไม่ตายต่างหากนะครับ สเปกเตอร์อยู่ไหนครับคน
พี่มอสผมไม่เห็นสเปกเตอร์แล้วผมยังไม่ได้ยิงกันอีกหกตัวเองเนี่ย
เออโหมดนี้มันไม่มีสเปกเตอร์ครับ
เอือ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่มา return ตกใจ อ๋อบิดนี่หว่า
โอ้โห แย่ครับ ยิงไม่โดนนะครับ
จอร์จจอร์จยออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเข้าไปเอามาเองจอร์จ
วิ่งเลยลูกเอ้ย
โอเค
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยแผนแผนสวย <laughs> เยี่ยมครับ
ทำไมวะ
เรารู้ว่านายจะไปห้องปืน อ้าว ไม่ได้แฮกป้อมปืน
เฮ้ยทงทงโอ้โหเช็ดโจ้
ถูกหักคอแน่กู เสร็จ
เยี่ยมครับ
โอเค สุดยอด
คุณลุยนี่นะ
กำลังตามล่าไอ้หนอนอยู่ครับ
เอ้า
โอ้ย พวกนี้มันสายพีชีพนี่หว่า
โอ้ย อะไรวะ
มันจะเอาเหรอ
ไม่ต้องเอาคืนแล้วแบบนี้
อื้อหือ เยี่ยมครับ อย่างรวดเร็ว
ระเบิด
อย่างรวดเร็วพี่ มันมีเรียกไททันข้างๆครับผม
อุ้ย มีเหยื่อแกน แกน
ทำไมจรวดยิงไม่ออกวะ
อ้วน ยิงอะไรของแก
เดี๋ยวเคลียร์ให้จอร์จ
เอ้าทำไมไปให้เขาบี้ โธ่เว้ย
อ๋อมีหุ่นใช่ไหม
ครับ
ไปครับไป ผมผมยืนกันกันให้
เฮ้ยเจอแล้ว Spectre โอ้โห
เข้าเลยครับ เยี่ยม
Spectre ครับ เอาโอ้กำลังยิง Spectre อย่างสบายใจมึง ทำเงี้ย อยากให้จังเลย
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
<laughs> เล่นอะไรออกเกมนี้ คนเราไม่มีส่วนร่วมเลยครับ
ฆ่าอย่างเดียวครับ
เฮ้ยใครทำร้ายหุ่น โอ้โหทำร้าย อ้าวอยู่ดีๆตัวสลายเฉย
<laughs> ตัวแตกตัวแตก มันยึดธงเราไปแล้วครับ ให้มันยึดบ้างพี่ได้มีกำลังใจ
เย้ Spectre เต็มเลยสวรรค์ชัดๆ no จะเอาสเปกไป
Titan ready in fifteen seconds.
อืม
ไม่ได้โดนเลยกู อะไรเนี่ย
มันมัน
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
เฮ้ยโอ้โหไม่โดน
เอาซาเซวิก ปัญญาอ่อนแล้วครับ
มันจะยึดธงแล้ว
เข้ามา
อยู่ไหนครับ ออกมาตามล่า Spectre ครับ
โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ
เวลาหมดแล้ว
เอา ตาย
I'm detecting incoming I M C dropship.
ถีบไม่โดนด้วยประสบมาก
Take out the I M C before they have a chance to escape.
เอ้าไม้เหยียบแล้วงั้น ตรงไหนวะ
ไม่มีแล้วอะ Spectre แม่งหมดแล้วอะ
I'm still detecting I M C pilots in the area. Cut them off before they get to the evac point. The enemy dropship has arrived. Destroy it before they get away.
<laughs> จานเหรอจ๊ะ
อื้อหือโหดจุงเบย
กระจายครับ ทำอะไรของกูเนี่ย <laughs> เป็นเพื่อนกันนะซอฟเดอะดูนะครับ
หลอกให้มันตายใจพี่